นี้เราก็มาอยู่กันที่
บ้านท่าฉลอมนะครับ
อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ
แต่ว่าตั้งแต่ทางเข้านี่คือแบบว่า มีแต่กลิ่นแบบกลิ่นปลาแห้ง
กินอาหารทะเล
เออกลิ่นอาหารทะเลอ่ะอาหารแห้งอ่ะแบบ
อาหารแห้ง
สุดแบบ คือได้กลิ่นตั้งแต่เลี้ยวเข้าซอยปุ๊บคือรู้เลยว่ามาละใกล้ทะเลละ เรามาเยือนถิ่นอะไรอะเยือนท่าสามถิ่นยนต์สินใกล้กรุง <laughs> เอาใหม่เอาใหม่
เยือนท่าสามถิ่น
เยือนท่าสามถิ่นยนต์สินใกล้กรุงครับ
ยนต์สินใกล้กรุง
ที่ท่าฉลอมจะมีอะไรบ้าง ไปดูกัน
ไป let's go ปิ้ว
ท่าฉลอมจะมีอะไรบ้าง เรือเหมือนจะเป็นอะไรอะโมเดลเหรอ ไม่ก็เรือจริงนะ ถังดองปลาโบราณ โอ้ถังดองปลา อันนี้เป็นโคมไฟทะเลนะจ๊ะ
วิดเหรอคะคุณป้า
ช่วงโควิดที่ผ่านมาเมื่อก่อนเนี่ยยังไม่มีโควิดเราก็เปิดทุกวันเว้นวันพุธ
อืม
แต่พอโควิดมาคนมันเริ่มมาน้อยลงมันซาเราก็เปิดแค่เสาร์อาทิตย์
อ๋อแต่ก็ยังมีคนมาอยู่ใช่ไหมคะ
อืม ก็พอมีมาเรื่อยๆแต่คนส่วนมากเขามาตอนนี้เราก็มี street art ให้ชมอย่างเออ street art ฝาท่อเราก็มีด้วยกันทั้งร้อยร้อยก็ห้าฝาท่อมีด้วยกันทั้งหมดนะแล้วก็กำแพงบ้านคนเป็น street art
แล้วเรื่องรายได้เข้าชุมชนก็น้อยลงไปด้วยใช่ไหมคะ
ก็เลยก็คงน้อยลงอ่ะเพราะว่าแต่ว่าตรงย่านเนี้ยมันก็จะมีอาหารทะเลแห้งที่ชาวบ้านขายกันอยู่แม่ค้าขายกันอยู่แต่อาหารทะเลแห้งตรงนี้ก็จะถูกกว่ามหาชัยหน่อยเพราะว่าเป็นแหล่งผลิต
อืม
ออกไปนี่ก็จะเห็นเขาตากแล้ว
แล้วพอช่วงเนี้ยค่ะคุณป้ามันดีกว่าโคช่วงโควิดเยอะไหม
ช่วงนี้มันก็ดีกว่าแต่โควิดน่ะปิดเลยนะ ปิดศูนย์เลยไม่ได้ไม่ได้เปิดใช่
ไม่ได้เปิดเลย
แสดงว่าตอนนี้คุณป้าเปิดแค่เสาร์อาทิตย์เหรอคะ
ใช่ตอนนี้ก็ยังเปิดเสาร์อาทิตย์อยู่
ดีนะไม่มาวันวันอื่นเห็นใน
อืม
ในเน็ตมันบอกว่ายกเว้นวันจันทร์
อันนั้นของเก่า
อ๋อ
โอ้โห
อันนั้นของ
ดีนะ
ดี
เก่าใช่แต่ว่าวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์มันก็จะมีพนักงานทำงานพนักงานออฟฟิศทำงานอยู่ข้างบน แต่ว่าเราก็จะเปิดประตูแค่ครึ่งเดียวแต่ประตูรั้วเราจะปิด
แล้วสุดท้ายคุณป้าเชิญชวนให้มาแบบว่าเยี่ยมชมศิลปะเก่าๆหน่อยได้ไหมคะ
อ่าแล้วคนที่ผ่านไปผ่านมาก็ขอเชิญแวะเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้นะคะถ้าหากแล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะถ้าหากว่าเออไม่รู้จะไปไหนให้มาแวะตรงนี้ก่อนเราจะมีไกด์บุ๊กแนะนำเส้นทางท่องเที่ยวให้
ครับ
ขอบคุณค่ะคุณป้า
ค่ะ ค่ะ เป็นรูปเหมือนกระเพาะหมูเห็นไหม อันนี้เราอยู่บ้านท่าฉลอมตรงวงกลมนี่เห็นไหมถ้าเราออกซ้ายไปเส้น street art ทั้งเส้นเลยนี่ไปถึงนี่ นี่ไปถึงวัดช่องลมวัดช่องลมตรงนี้ก็จะเป็นสะพานแลนด์มาร์คที่มี street art ยาวเลยสะพานริมเขื่อน จักรยานนี่เราก็ให้เช่าเอออย่างเป็นนิสิตนักศึกษานักเรียนเนี่ยชั่วโมงละสามสิบชั่วโมงแรกชั่วโมงสองสิบบาทถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ชั่วโมงละห้าสิบชั่วโมงสองยี่สิบ
นี่เช่ายังไง ที่เป็นชั่วโมงใช่ไหม
ใช่ที่เป็นชั่วโมง
ตรงนี้ขึ้นได้ไหมครับเนี่ยต้องต้องถอดรองเท้าใช่ไหม
ขึ้นไปเปิด ขึ้นได้จ้ะซีกนี้ก็เป็นแจ้เหมือนกันแต่เราดัดแปลงเป็นที่นั่ง
อืม
อ่าแล้วก็เป็นที่เก็บของ เพราะว่าตรงนู้นก็จะเปิดไว้ให้เด็กรุ่นหลังได้เห็นว่าเออตรงนี้นะคือแจ้นะสมัยก่อนแจ้แจ้ดองปลาจะเป็นแบบนี้นะ
แจ๊คือ
แจ้แจ้ดองปลาแจ้สำหรับดองปลาใส่ปลาไปใส่เกลือไปเนี่ยดองหมักอย่างเงี้ยเหมือนกับทำอาหารแปรรูป
แจ๊เขาเรียกว่าแจ๊ใช่ไหมไม่ใช่ตัวอะไรใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
<laughs>
อันนี้ก็เป็นมัสคอตของบ้านท่าฉลอมคือน้องทีนทีนหรือปาตีนใช่
ปลาทีน อ๋อมาสคอตของที่นี่
อ่าเป็นมัสคอตของที่นี่เห็นไหม
นี่มีเสื้อด้วย เสื้อมาสคอตท่าฉลอม
แล้วเราก็ขายมีเสื้อขายเสื้อลายสำล้อลายสัญลักษณ์ท่าฉลอมเสื้อของเราก็ตัวละสองร้อยเอง
อืม
แล้วก็มีเสื้อหัวจักรไอ้น้ำรถไฟที่สมัยก่อนเนี่ย เออท่าฉลอมเนี่ยใช้รถประเภทเนี้ยในการเดินรถ
เฮ้ย เบรกอยู่ข้างหลังนะบอย เห็นปะที่เหยียบอ่ะเออ
เดี๋ยวอยู่ข้างหลังอะ
เอาแล้วครับได้อาชีพใหม่ครับ
ล้อบดหักล้อบดหักล้อนี้
หักหักโค้ง
อ่า
<laughs> มันเทโค้งอ่ะ
อ่าโค้งไปให้หมดหักให้หมดหักให้หมดอ่าหักให้หมดแล้วก็ตรงไป
สนุกแล้วอ่ะ ไอ้บอยสนุกแล้ว นี่เซียนจัดอ่ะ
อนาคตก็มารับจ้างที่นี่แหละบอย
เออ งาน
โหละไม่หยุดเลยอะ
งานมีเดียมันเหนื่อยอะมันปั่นสามล้อดีกว่าบอย ตอนนี้เราอยู่กันที่ ศาลเจ้าแม่ จุ้ยบวยเนี่ยหรือศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับ นะ พวกพวกผมก็ไหว้กันไม่เป็นนะครับ ข้างในมีอะไรอีกนะครับลุงที่ลุงบอก
นะ
มีอะไรข้างในนะลุง
ข้างข้างหลังมีเกี้ยว
เกี้ยวคืออะไร
อ่าเกี้ยว
เกี้ยว
เกี้ยวที่เวลาแห่
อ๋อ
เพราะมันถึงงานปีทีก็จะแห่ด้านหลังก็หัวมุม เนี่ยเนี่ยเดินไปหัวมุมเนี่ย
ครับ
จะเป็นตู้
จะพาไปดูเกี้ยวนะครับทุกคน เกี้ยวเวลาแห่ อ๋อ นี่นี่นี่ แบบว่าแห่ รูปหรือว่าแบบว่า feel แบบในหนังหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเกี้ยว โอเคเกี้ยวเวลาแห่ ถ้าที่เดานะถ้าเกี้ยวเกี้ยวนี้ที่เดาน่าจะเป็นเหมือนในหนังอะแบบเวลาแห่เวลาอะไร
ลุงให้เหรียญมา
ลุงเขาให้เหรียญอะไรมา เหมือนยินหยางมะ
ยินหยาง
อืม เหรียญยินหยาง
อย่างโบราณ
อ๋อ
ไหนเกี่ยว
นี่นี่นี่ เหมือนในหนังอะแต่ว่าอันนี้ feel เหมือนแบบแห่แบบเป็นพระพุทธรูปหรือมันเลยเหมือนขนาดเล็กลงมาปะ ไม่ก็เหมือนในหนังอะที่เขาจะขึ้นไปนั่งอะ
เจ้าแม่ไม่ใช่พระพุทธรูป
เออนั่นแหละไม่รู้ว่าจะเปรียบยังไงไง เรากำลังเข้าไปที่อะไรนะ
นี่
วัด วัดช่องลม
ใช่ หรือชื่อ
แต่ตอนนี้เหมือนเขามีแบบว่างาน
งาน
งานขาวดำอยู่นะครับทุกคน
ไม่ใช่
มีงานมีทั้งงานขาวดำมีทั้งงานแบบเหมือนงาน เขาเรียกอะไรกินเลี้ยงเหรอ ถวายอะไรสักอย่าง นี่
เราเข้ามาทำไมกันหรือเปล่า
เออเขามาติดต่องานขาวดำทั้งนั้นเลยนะ แดดร้อนมากทุกคน
วัดสุทธิปาการาม
บวชงานบวชมีงาน
ไม่ใช่
ไม่ใช่บวชเหรอเนี่ยงานบวชเนี้ย
อ๋องานบวชเออ
เออ เขามีงานบวชแล้วก็ ที่วัดนี้จะมีลอยอังคารด้วยนะเพราะว่าเป็นวัดที่ติดกับ แม่น้ำหรือทะเลนั่นแหละ เนี่ยเราอยู่โบสถ์แล้ว ซึ่งในโบสถ์นี้ก็จะมี เขาเรียกว่าจิตรกรรมฝาผนังนะครับ ผมไหว้พระเสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นการไหว้แบบง่ายๆเนาะแบบ ไม่ต้องใช้ธูปไม่ใช้อะไร เพราะว่า เงินไม่มีเงินสดเลยอะ่ะ มีแต่เงินในบัญชีอะก็อยากจะใช้ธูปเทียนไหว้อยู่นะ แต่ว่าก็ไหว้แบบนี้ไปก่อนเนาะ ซึ่ง วอยหายไปไหนวะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัด วัดนักบุญอันนาใช่ไหม ตอนที่เราขับรถมานะทุกคน รูปปั้นพระแม่หมุน รูปปั้น นักบุญอันนาสูง แปดจุดห้า เมตร บนศาลาอเนกประสงค์ริมน้ำแม่น้ำท่าจีนที่สวยเด่นเป็นสง่านะ จากเหตุการณ์ที่เรือชนศาลาจนทำให้ศาลาพังลงนะครับ จนซ่อมแซมไม่ได้และพระรูปยายอันนาล้มเสียหายอย่างหนัก ซึ่งนำมาสู่การสูญเสียสิ่งที่เคารพรักของชุมชน จากนั้นไม่นานคุณพ่อวิทยาลัดลอยและสภาภิบาล สัตบุรุษวัดนักบุญอันนา ช่วยกันคิดหาทางนำยายอันนากลับมา และเป็นที่พึ่งทางจิตใจของทางชุมชนโดยเร็ว จึงตัดสินใจสร้างศาลาหลังใหม่ และบูรณะยายอันนาขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็จะเป็นขนาดที่เล็กลงมานะครับ วัดนี่ก็จะเป็นโรงเรียนด้วยนะ วัด อันนา วัดนักบุญอันนา ก็จะมีโรงเรียนด้วยนะ เป็นโรงเรียน อันนาลัยนะ ใช่ โรงเรียนอันนาลัย เป็นวัดด้วย เป็นโรงเรียนด้วย เป็นโรงเรียนที่ติดกับ วัดเลย
วัดพระคุณอันนา
แล้วก็ ที่นี่ <laughs> เช็คอินกันได้นะครับ มาถ่ายรูปเช็คอินตรงนี้ได้ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นจุดรวมพล จุดรวมพล แล้วก็จะเป็นวัดเลยนะตรงนี้อุ้ยตรงนี้จะเป็นวัดเลย แต่เป็นวัดคริสต์นะครับ เขาไม่ได้เรียกว่าโบสถ์หรอก ทำไมอันนี้เรียกว่าวัด ตรงนี้ก็จะมีปลา ปลาคราฟปลาอะไรเต็มไปหมดเลย ว้าย ร้อนมากครับทุกคนตอนนี้ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดแหลมสุวรรณารามนะครับ จะมี พระพุทธรูปสมเด็จองค์พระปฐมพุทธสิขีจักรพรรดิมุนีสัมพุทธชยันตีศรีสาครนะครับ จะมีป้ายนะครับ เขียนว่า street art มาทางนี้ โอเคนะ เราเดินกันไปเลย street art street art นะฮะ รถจะชนตูดไหม สถานีรถไฟอยู่นี่เหรอ แล้ว street art ก็ทางนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเดินเข้าไปดู แต่หน้าสถานีรถไฟ
แดดร้อนมากครับทุกคน แนะนำนะ มาเที่ยวให้พกแก้ว แบบว่าที่มันสามารถนำมาใช้ได้ใหม่นะ นำมาใช้ นี่สถานีรถไฟ สตรีทอาร์ตก็จะอยู่ตรงนี้ด้วยนะทุกคน
ก็เราพาชมวิถีของ หมู่บ้านท่าฉลอมนะครับ ก็แล้วต่อไปเราจะพาไปชมที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด sub กดแชร์ให้พวกเรา Local Story ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย